สนับสนุนโดย มิตซูบิชิปาเจโร่สปอร์ตใหม่
ผู้บริหารของบริษัทยูฟันถูกตำรวจออกหมายจับไปแล้วกว่า สิบ ราย คนเหล่านี้ ต่างเปลี่ยนชื่อเพื่อหลบเลี่ยงการกระทำความผิด ไปติดตามเรื่องนี้กับคุณสรารัตน์รัตนสุวรรณ
ตำรวจและปปงลุยติดตามยึดทรัพย์สินเครือข่ายยูฟัน ธุรกิจเข้าข่ายแชร์ลูกโซ่หลอกลวงประชาชน จนได้รับความเสียหายกว่า สามหมื่นแปดพัน ล้านบาท พร้อมทั้งออกหมายจับผู้ต้องหา สิบสาม คน ในข้อหาร่วมกันกู้ยืมเงิน ซึ่งเป็นการฉ้อโกงประชาชน ขณะนี้จับกลุ่มได้แล้ว เจ็ด คน หลบหนีอีก หก คน ซึ่งตำรวจกำลังเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดี ปฏิบัติการแรกยึดทรัพย์สินเครือข่ายยูฟัน เจ้าหน้าที่ได้นำกำลังเข้าตรวจค้นอาคารที่พักของโครงการบางกอกมารีนารีสอร์ทในพื้นที่ตำบลคลองด่านจังหวัดสมุทรปราการ หลังสืบทราบว่าบริษัทยูฟันสโตร์จำกัดได้นำเงิน หนึ่งร้อยหกสิบห้า ล้านบาทมาซื้อโครงการ
บริษัทยูฟัน ได้ทำการซื้อ ยูนิต ของอาคารที่พักเนี่ยนะครับของ โครงการบางกอกมารีน่าแอนด์สปาเนี่ยนะครับจำนวนสิบจำนวนหนึ่งร้อยยูนิตนะครับยูฟันได้จ่ายเงินมาจำนวนหนึ่งร้อยหกสิบห้าล้านนะครับวันนี้ก็เลยต้องตามมา อายัดในส่วนของ ที่บริษัทยูฟันได้ซื้อไว้และบริษัทยูฟันก็ได้นำชื่อ ของโครงการบางกอกมารีน่านั้นไปใช้ในเชิงการค้าในเชิงธุรกิจที่เจ้าของบางกอกมารีน่าโดยแท้จริงนั้นไม่ได้ยินยอมครับ
ต่อมาได้นำกำลังเจ้าหน้าที่เข้าตรวจค้นบ้านสองหลังในหมู่บ้านแกรนด์แบงคอกบูเลวาร์ดย่านรามอินทราของนางสาวพีรยาหานพรหมหรือเอผู้ต้องหารายล่าสุดของยูฟันที่ถูกออกหมายจับและยึดบ้านทั้งสองหลังรวมมูลค่ากว่า ห้าสิบห้า ล้านบาทพร้อมรถยนต์โตโยต้า เอ็ม อาร์ เอส สีแดงเพื่อส่งให้ปปงตรวจสอบ ทีมข่าว NationXfiles ลงพื้นที่หมู่บ้านแกรนด์แบงคอกบูเลวาร์ดย่านรามอินทราซึ่งเป็นบ้านของนางสาวพีรยาผู้ต้องหารายล่าสุดในคดียูฟันซึ่งก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ได้นำกำลังเข้ามาตรวจค้นและอายัดบ้านหลังนี้ไว้แล้วซึ่งพบว่าบ้านหลังนี้ยังอยู่ในระหว่างการตกแต่งภายในและนี่ก็เป็นเพียงทรัพย์สินบางส่วนเท่านั้น นางสาวพีรยาหานพรหมหรือเอ เป็นแม่ทีมอันดับต้นที่มีสมาชิกลูกข่ายกว่า สองหมื่น คน หนึ่งในผู้ต้องหาคนสำคัญที่ถูกกล่าวถึงในโลกออนไลน์เป็นอย่างมาก กับสโลแกนชีวิตดีดีซื้อของเงินสด ล่าสุดเอ แม่ทีมอันดับต้นของยูฟัน ติดต่อขอเข้ามอบตัวกับตำรวจ และให้การว่าเป็นเพียงผู้เสียหาย พร้อมเรียกร้องให้ผู้บริหารยูฟัน ออกมาปกป้องสมาชิกและให้สมาชิกยอมรับความจริงกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ตัวเองและคุณโน้ตเองนะคะเป็นแค่สมาชิกคนหนึ่งของ UFUN นะคะซึ่งก็เป็นในนามของผู้เสียหายเหมือนกันณวันนี้นะคะเพราะฉะนั้นในกระบวนการยุติธรรมทุกอย่างนะคะเอยินดีที่จะให้ความร่วมมือเออยากให้สมาชิกทุกคนนะคะ เขาเรียกว่ายอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะในบางครั้งนะคะสิ่งที่เราคิดว่าถูกต้องมันอาจจะไม่ได้ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างที่เราเห็น
เรามีการแยกแยะทั้งเชิงปริมาณแล้วก็เชิงคุณภาพนะครับ สิ่งที่เราใช้เป็นเครื่องมือช่วยในการแยกแยะที่สำคัญก็คือโปรแกรมคอมพิวเตอร์ครับที่จะใช้ประมวลผลแล้วก็จัดเครือข่ายออกมาก็จะเห็นว่าใครเป็นตัวการที่สำคัญแล้วก็เห็นว่าใครเป็นเหยื่อหรือใครเป็นแค่เพียงผู้เสียหายครับตรงนี้ก็อยู่ระหว่างดำเนินการครับ
กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค เปิดให้ผู้เสียหายจากคดีแชร์ลูกโซ่ยูฟันเข้าแจ้งความ ขณะนี้มีผู้แจ้งความอย่างต่อเนื่อง ผู้เสียหายรายนี้บอกว่าถูกชักชวนให้ร่วมลงทุนกับยูฟันเป็นเงิน สามหมื่นห้าพัน บาท โดยหลงเชื่อว่ายูฟันเป็นธุรกิจอีคอมเมิร์ซซึ่งจะให้ผลตอบแทนได้สูงถึงปีละ หกแสน บาท ผ่านไปสองเดือนกลับพบว่าไม่ได้เงินคืน จึงตัดสินใจเข้าแจ้งความทั้งที่ถูกแม่ทีมข่มขู่
ยังไม่ได้ครับ แม้แต่บาทเดียวยังไม่ได้ ในเมื่อเสียหายเราต้องการขายคืนเพื่อจะเอาเงินคืน แต่แม่ทีมบอกว่า เราซื้อไปยูโทเค็นละสี่บาทห้าสิบสตางค์แต่แม่แม่ทีมบอกว่า รับซื้อคืนให้ยูโทเค็นละห้าสิบสตางค์เท่ากับเราลงทุนไป เราจะได้เงินคืนแค่สามสี่ร้อยบาท น้องจะได้คืนแค่พันกว่าบาท ลงไปแสนกว่า เขาก็ขู่ฮะ ว่าถ้าคุณไปแจ้งความเนี่ยจะวางจะโดนบริษัทฟ้องกลับอ่าคุณจะฟ้องกลับในไลน์นะเขาส่งมาในไลน์กลุ่มนะว่าจะโดนฟ้องกลับว่าอ่าเป็นการให้คุณไปแจ้งความคุณเสียหายอะไร คุณแจ้งความเท็จ
ก็เขาเป็นบอกว่าเป็นระบบธุรกิจแบบอีคอมเมิร์ซอะค่ะ เป็นการลงทุนเล่นคือหุ้นเหมือนหุ้นในตลาดหลักทรัพย์อะซึ่งเราก็ทราบว่าเคยเห็นหุ้นกลุ่มเหมือนกันนะคะพี่แต่เขาก็ไม่ได้ยิ่งใหญ่ขนาดอย่างนี้ไงเราก็ไปเช็คอยู่นะคะ อย่างยูอ่า ของทะเบียนของบริษัท UFUN Property เขาก็มีการลงทุนการจดทะเบียนจริง เขาก็มาบอกเราว่าเขาเอาเงินลงทุนตรงเนี้ยที่แต่ละคนมาสมัครเนี่ยไปลงทุนในธุรกิจของอสังหาริมทรัพย์เอ่ยอะไรเอ่ยเงี้ยรู้สึกตอนนั้นก็จะบอกว่าที่บางปู เพราะใช่ แล้วก็มีน้ำดื่มไหมคะ โรงงานผลิตน้ำดื่มเลยนะคะ ซึ่งเป็นสินค้าที่คนยูฟันก็ทราบดี นี่ยังไม่เคยได้ได้เห็นเลยนะ เพราะว่าสมัครปุ๊บเขาก็จะบอกว่าให้แพ็กเกจ สองพันห้าร้อย ขวด แต่เราก็ไม่เคยได้น้ำดื่มมาทานสักขวดเลย
ก่อนหน้านี้ทีมข่าว Nation X Files ได้สอบถามไปยังสคบถึงการจดทะเบียนของบริษัทยูฟันสโตร์จำกัด ซึ่งชัดเจนว่าขออนุญาตทำธุรกิจแบบขายตรงไม่ใช่อีคอมเมิร์ซอย่างที่แอบอ้าง และได้เพิกถอนใบอนุญาตไปเมื่อ เก้า เมษายนที่ผ่านมา นอกจากนี้สคบเตรียมยึดใบอนุญาตอีก สิบ บริษัทที่ทำผิดเงื่อนไขการจดทะเบียนจากทั้งหมดกว่า เก้าร้อย บริษัท
แจ้งเป็นข้อมูลไว้นิดหนึ่งนะว่าณเวลานี้บริษัทนี้ที่ทำธุรกิจอยู่นั้นนะไม่มีหน่วยงานภาครัฐใดรับรองว่าเขาทำถูกต้องตามกฎหมาย นั่นก็คือเขาไม่ได้รับใบอนุญาตนะครับให้ทำธุรกิจนี้ เรียนตรงนี้เลยว่าบริษัทที่ทำอยู่ขณะนี้นะยูฟันนะไม่ได้รับใบอนุญาตอะไรจากภาครัฐเลยที่ให้เขาทำธุรกิจที่เขาทำอยู่ปัจจุบัน ทุกบริษัทถ้าใครยื่นเรื่องเข้ามาเราอนุญาตหมด แต่หลังจากนั้นหกเดือนเราจะตรวจสอบ ถ้าคุณไม่ไม่ทำตามแผนธุรกิจไม่ขายสินค้าตามที่แจ้งเรามา เราก็จะเพิกถอน นอกจากบริษัทยูฟันที่เราตรวจสอบแล้ว ตอนนี้ยังอยู่ในบัญชีของเราที่กำลังตรวจสอบอยู่ประมาณสิบบริษัทนะที่ทำคล้ายๆกับยูฟัน ถ้ามีความผิดชัดเจนเหมือนกับที่ยูฟันอยู่นะครับ เราก็จะดำเนินการนำเรื่องนี้ ร้องกล่าวโทษไปยังสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพิ่มเติมเพื่อให้ดำเนินการกับบริษัทที่เหลือด้วย
ระหว่างที่ตำรวจไล่ล่าเครือข่ายยูฟัน ปปง.เดินหน้ายึดทรัพย์ผู้ต้องหา ล่าสุดได้เปิดตู้เซฟของนายรัฐวิทย์ ธิติอรุณวัฒน์หรือเสี่ยโน้ตและนางสาวพีรยาหานพรหมแฟนสาว พบเงินสดกว่า ยี่สิบหก ล้านบาท และทองคำแท่งหนัก แปดสิบบาท ล้นทะลักออกมาจากตู้โดยก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ได้ยึดทรัพย์สินของทั้งสองมาแล้วหลายครั้ง ทั้งบ้านพัก รถยนต์ โฉนดที่ดิน และทรัพย์สินต่างๆ รวมกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ล้านบาท
อันนี้ได้จากบ้านนายอภิชนัทแสนกล้า
ขณะที่ตู้เซฟอีกตู้เป็นของนายอภิชนัทแสงกล้าหรือนัท ผู้ต้องหาที่ถูกจับกุมไปก่อนหน้านี้ ภายในพบทรัพย์สินประเภทโฉนดที่ดิน ทองคำและเครื่องประดับ รวมกว่า สี่สิบสาม ล้านบาทนอกจากนี้ยังมีเล่มทะเบียนรถยนต์อีก สี่ เล่ม รวมตัวเลขล่าสุดที่ปปง.อายัดทรัพย์สินในคดียูฟันกว่า เจ็ดร้อยสี่สิบ ล้านบาท
ช่วงแรกที่ทางพนักงานสอบสวนได้ยึดทรัพย์เนี่ยครับก็คงจะต้องสอบสวนเรื่องข้อเท็จจริงต่างๆนะครับประกอบพยานหลักฐานเพื่อที่จะตรวจสอบที่มาของทรัพย์และจากนั้นก็จะรวบรวมพยานหลักฐานส่งมอบให้ทางสำนักงานปปงในช่วงแรกเนี่ยเมื่อเรารับมอบทรัพย์สินมานะครับในหลักการของปปงก็คือเราก็คงจะต้องแจ้งเจ้าของทรัพย์นะครับหรือผู้มีสิทธิ์นะหรือผู้ที่อ้างว่าเป็นเจ้าของเนี่ยให้มาโต้แย้งสิทธิ์ก่อนนะครับว่าการโต้แย้งสิทธิ์ก็ตามกฎหมายก็คือภายในสามสิบวันนะถ้าพยานหลักฐานรับฟังได้นะครับหรือว่าถ้ารับฟังไม่ได้เราก็จะยึดอายัดทรัพย์สินนั้นขณะนี้นะครับสำนักงานปปงเราก็ได้ ดำเนินการแก้ไขกฎหมายนะครับเนื่องจากว่าทรัพย์เหล่านี้นะครับหากยึดและนำส่งศาลเนี่ย ก็ตามกฎหมายปัจจุบันนะทรัพย์ก็จะต้องตกเป็นของแผ่นดินนะครับเราจะเร่งนะครับแก้ไขกฎหมายนะครับซึ่งคาดว่าจะเสร็จในเร็วๆนี้โดยจะให้ทรัพย์เหล่านี้ส่งไปคืนผู้เสียหายได้ต่อไป
ผู้เสียหายเรียกร้องให้ยูฟันรับผิดชอบ โดยคืนเงินให้กับสมาชิกที่ไม่สมัครใจทำธุรกิจต่อ เพื่อยืนยันว่ายูฟันไม่ใช่ธุรกิจผิดกฎหมาย
ถ้า UFUN นะคะ คิดว่าตัวเองเป็นธุรกิจที่ถูกกฎหมายจริง คุณก็ต้องเลือกคนทำธุรกิจกับของคุณเอง คนไหนที่ไม่ยินดีทำธุรกิจกับคุณ คุณก็ควรจะคืนให้เขา ส่วนคนที่ทำธุรกิจกับคุณ ถ้าคุณถูกกฎหมายจริงๆอ่ะคุณก็ยึดธุรกิจคุณไว้ ไม่ใช่ปัญหา ณ วันนี้เราไม่เคยคิดทำธุรกิจกับเขาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราเลยตัดสินใจว่าเรามาแจ้งความดีกว่า ได้ก็ได้ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
แจ้งความเลยครับมันเป็นสิทธิส่วนบุคคลของเราความเสียหายเนี่ยมันเกิดขึ้นเป็น เป็นเป็น วงจรมหาศาลซึ่งผมมองว่ามันไม่ใช่แค่ ระดับครอบครัวมันเป็นระดับสังคมมันเป็น ระดับ ความเสียหายมันมากมาย
ผู้เสียหายของยูฟันเรียกร้องให้ผู้บริหารคืนเงินให้กับผู้ที่ไม่ประสงค์จะทำธุรกิจต่อเพื่อยืนยันว่ายูฟันประกอบธุรกิจอย่างถูกกฎหมาย คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการย้อนหลังได้ทางเว็บไซต์ nation ที วี ดอท ที วี และรับชมรายการผ่านทาง YouTube รวมถึงแสดงความคิดเห็นนำเสนอประเด็นผ่านทาง Facebook NationXfiles ยี่สิบสอง